ได้ยังกระเป๋าสอง
เรามีตั้งกระเป๋า3เนี่ย
อ้าวโอเค
เราไปซื้อมา
เอ้าเราไม่ซื้อมาให้เราบ้างอ่ะ
ไม่มีเงินแล้วหมดตัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเองก็ได้
ทำไมเธอดูพูดมากกว่าปกติอะ
<laughs> อ้าวเรา
ไม่เห็นมีคนพูดมากขนาดนี้เลยแล้วก็เสียงอะเสียง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับฟ้าใส
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินเราไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ แบกเราด้วยนะ
เฮ้ยเราช่วยกันดิฟ้าใสมันต้องสามัคคี แล้วฟ้าใสอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ11 ขวบ
อายุ11 ขวบเองเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วอ้าว แล้วทำไมฟ้าใสยังไม่นอนเนี่ย
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงเหรอปกติฟ้าใสนอนกี่โมง
เที่ยงคืนเลยไม่ก็5 ทุ่ม
เที่ยงคืน อ๋อ แล้วแม่ไม่ว่าเหรอนอนดึก
ไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าหยอกอ๋อโอเคแม่อ๋อแม่ชอบหยอก
ไม่ใช่
แล้วฟ้าใสไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนมาเล่นเหรอ
ไม่เขาไม่ให้หนูเล่นด้วยอ่ะเขาบอกว่าหนูกาก
เอ้าทำไมอ่ะโอ้เพื่อนใจร้ายว่ะ แต่พี่เนี่ยใจดีนะ ฟ้าใสจะลงไหนอ่ะ
ลงตรงไหนก็ได้ที่คนน้อยๆอ่ะ
อ้าวงั้นลงกลางทะเลไหมอ่ะ
ไม่เอา
รับรองไม่มีคนเลยแหละไม่มีปืนด้วย
อันนั้นก็เกินไป อย่าบ่นเรานะถ้าเราเล่นกากอ่ะ
โอ้ยเราไม่บ่นหรอกเราไม่ใช่คนแบบนั้น บอกแล้วไงเราใจดีนะ
ไม่น่าเชื่อเลย
เอ้าไม่น่าเชื่อได้ไงเนี่ยเรายังไม่ได้ว่าฟ้าใสเลยอ่ะ
โอเคเชื่อก็เชื่อ มันจะเก็บของแล้วเงียบๆหน่อย
เอาก็เอาให้เราเงียบๆหรอ
เราล้อเล่นน่ะ
โอ้เรามีกันแค่สองคนถ้าเราเงียบแล้วเราจะคุยกับใครอ่ะ เราก็ไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ
อย่างงองแงเป็นเด็กได้ไหม
โอเค <laughs> โดนเด็กอายุ11บอกอย่างงอแง โอเคฟ้าใสเราจะไม่งอแงเป็นเด็กละ ฟ้าใสนี่โตจังเลยเนาะ
โตยังไงเราเพิ่งอายุ11 ขวบเอง
ก็แบบโตเกินอายุไงแบบคิดเป็นอะไรอย่างนี้
ว่าแต่พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
พี่อายุ14
ว้าว
ว้าวอะไรยาวขนาด เฮ้ยบาวเราได้บาเลตแล้ว
บาเลตคืออะไรอ่ะ
อ้าว เป็นสไนที่มันทะลุไอวอลอ่ะรู้จักไหม อ๋อคือรู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เอ้า แล้วฟ้าใสเล่นเกมนี้มานานยังเนี่ย คิดนานจังคิดนาน <laughs> ฟ้าใสทำไมคิดนาน
ไม่รู้อ่ะ เล่นเล่นไปงั้นแหละโอ๊ยโอ๊ยแรก
เอาอย่าเพิ่งแหลกอย่าหลุดนะ
ไม่หลุดหรอก
ถ้าฟ้าใสหลุดแล้วเราก็ต้องเล่นคนเดียวอะดิ แล้วฟ้าใสไม่ไปเรียนหรอพรุ่งนี้
ไม่เรียนเราเรียนออนไลน์
ก็นั่นแหละมันก็ต้องตื่นไปเรียนเหมือนกันไหมล่ะเรียนออนไลน์อะ
ตื่นเราตื่นตั้ง10 โมงมันเป็นเรียนแบบ
ฮะ
แบบว่าไม่พูดดีกว่า
แบบ เอ้า
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เราอยู่ขอนแก่น
โอเค
แล้วฟ้าใสอ่ะ
อยู่ระยอ
อยู่ระยองระนองยะลา
ง ไม่คุยด้วยแล้ว
เอ้า <laughs> เราทำไมไม่คุยกับเรา
อย่าไปแล้วจะไปเก็บของที่อื่นน่ะน่าเบื่อแล้ว
เอา ฟ้าใสเบื่อเราแล้วเหรอ
ไม่เบื่อที่มั่วซั่วแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคไปด้วยดิไปด้วย
ไม่ ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นโอ๊ยขึ้นทาง
เอา อะไรของฟ้าใสไม่ยอมให้ไปด้วย
ขับ
<laughs> โอ้
แล้ว
ก็ได้เราเดินไปก็ได้
เอ้ยบอกขับให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อขับโอเคโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวขับให้นะ เขาบอกว่าตอนขี่รถต้องร้องเพลงไปด้วยนะ
ไม่ร้องหรอกขี้เกียจ
แล้วเราเดี๋ยวเราร้องเอาไหม
ไม่เอาอ่ะกลัวหูดับ
ฟ้าใสทำไมพูดงี้โอ้เศร้า จะไปไหนอ่ะ
เอาไว้นี่แหละ
อ้าวโอเค ง่ายดีเนาะ
ใช่แล้วเป็นคนง่ายๆ
เฮ้ยแล้วเป็นคนใจง่ายไหม
กล้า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 
จะเงียบทำไมเนี่ย ได้ยังกระเป๋าสอง
เรามีตั้งกระเป๋าสามเนี่ย
อ้าวโอเค
เราไปซื้อมา
เอาเราไม่ซื้อมาให้เราบ้างอ่ะ
ไม่มีเงินแล้วหมดตัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเองก็ได้
ทำไมเธอดูพูดมากกว่าปกติอ่ะ
<laughs> เอาเรา
ไม่เห็น มีคนพูดมากขนาดนี้เลยแล้วก็เสียงอ่ะเสียงคุ้นมากเราจะไม่รู้ว่าใครอะไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว เราเป็นคนคุยเก่งเฉยๆไง
ทำไมเสียงเหมือนยูทูบเบอร์เลยแต่ก็ไม่น่าใช่หรอก
อะเสียงมันจะเหมือนยูทูบเบอร์ได้ไง
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะมันก็เหมือนกันได้แหละคนเราอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตกใจ
เฮ้ยอะไร
ตกใจเธอนั่นแหละ
เอ้าตกใจเราทำไมอ๋อเราใส่ไอ้โม่งใช่ไหมน่ะเธอเลยตกใจน่ะ
ไม่ใช่เราตกใจนึกว่าคน
เอ้าเราก็เป็นคนนะ
ก็คนที่แบบว่าจะมายิงในเกมไง
อ๋อ โอเค get แล้วฟ้าใสเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยมีแฟนยัง
ไม่ไม่ไม่
มีคนมาจีบไหม
ไม่ไม่ไม่บอก
เอา เฮ้ยฟ้าใสมีคนมันกระโดดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
มีคนเราก็หนีสิรออะไร
ทำไม เอ้าทำไมเราไม่บวกอ่ะ เราจะหนีทำใหญ่
บวกก็หนักบวกก็โอ๊ยพูดลิ้นพัน บวกก็ตายสิ
เฮ้ยนั่นไง
โอ๊ยโอ๊ยไหน เราจะไม่ทำอะไรนอกจากอยู่เฉยๆ เราพูดความจริงเราไม่โกหก
หมอบมันหมอบแล้วฟ้าใส โอเคฟ้าใสเล่นไม่เก่งเหรอ
ใช่เราเล่นไม่เก่งเลย เราจะอยู่เฉยๆเป็นภาระเธอเอง
เอ้าโอเคขอบคุณมาก <laughs> ช่วยยิงสักหน่อยก็ไม่ได้เหรอ เฮ้ยใครวะน่ะ
อะไร
หมอบหนึ่งตัว
ยิงไปเลยโอ๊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 ย
แตกมอนตี้
ไม่เราจะ
ข้างล่างข้าง
เราโอเค ห้ามตายนะ
แตกหมอบเฮ้ยยังไม่แตกหมอบแล้วเพื่อนล่ะ
ห้ามตายนะ
เออไม่ตายเราจะอยู่เป็นเพื่อนฟ้าใส กระสุนก็จะหมดว่ะ สวยละ
ไม่โกรธเหรอ
โกรธทำไม
โกรธที่แบบว่าพูดตอนเล่นเกม
แตก
หนูทักไปหาเพื่อนตอนเล่นเกมเพื่อนบอกว่า โอ๊ยอย่าทักมาที่เล่นเกมอยู่
เอา ก็บอกแล้วเราเป็นคนใจดี เราไม่มีกระสุนสไนอ่ะ
ทำไม เราก็ถุงกระสไนมันเป็นยังไงอ่ะ
กระสุนสีไอกล่องสี่เหลี่ยมสีฟ้า
ลองสี่เหลี่ยมสีฟ้า
ถ้าเจอบอกเราหน่อยนะ
อะไรวะ โอเค ทำไมมันต้อง เอ้ยโมโหอ่ะ
โมโหเนี่ยมีคนยิงเราเนี่ย
อุ้ยโกรธ
ไอ้ว่าผมเยอะ ไอ้ว่าผมเยอะ
ไอ เราไม่มีไอวอลเลยแต่อยากจะถามว่า ทำไม skin ดูกากแต่ดูเล่นเก่งจังอะ
skin กากอะไร skin เราออกจะเทพนะ
เราไม่เห็นไงเราโอ๊ยเรา
นี่หมดตี้
ไม่ไหวแล้ว
เราก็ไม่ไหวเหมือนกันกระสุนไม่มี
กระเป๋าเราเต็มแล้วเนี่ยขนาดใช้กระเป๋า3นะเนี่ย
โอเคเก็บอะไรมาเยอะแยะ
ทำไมใจดีจังเลยอ่ะไม่เห็นเหมือนเพื่อนเราเลย
เอาก็เราเป็นคนใจดีฟ้าใสชอบไหมคนใจดี
โอเค
โอเคคืออะไร บอกว่าถามว่าชอบไหม
โอเคโอเคปะ
มีคำว่าชอบกับไม่ชอบ
เราเข้าวงการอย่าพูดมากเลยไปเร็ว
เฮ้ยข้างหน้ามีว่ะ ใครวะ
ว้าว
แตก
นอนกี่ทุ่มอ่ะ
น่าจะนอนพร้อมฟ้าใสแหละฟ้าใสไปตอนไหนเราก็ไปตอนนั้น
ไม่เราจะเล่นเกมอีก5 ล้านตาเลย
เดี๋ยวอย่าพูดเบอร์สิไม่ดีนะ
ไม่ดีโอเคไม่ดีเลย
ช่วยเจาะไอวอลหน่อยสิ
ไม่เราไม่ช่วยอ่ะเราจะอยู่เฉยๆอ่ะเราบอกแล้ว
เอาไม่ช่วยอีก <laughs> ไม่เธอเล่นไม่เก่งแต่ว่าเธอก็ช่วยเราสักหน่อยยิงอะไรก็ได้
โอ๊ยได้เลยเดี๋ยวเรายิงเธอให้นะ
เอา โอเคเธอรู้แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้เล่นด้วย
เอ้ยเรารอเล่น
เธอเล่นดีๆมันเล่นได้อยู่แค่เรายิงช่วยกันเอง สวย
โอ้ยโอ้ยว้าวว้าวมีคนโผล่มาแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่โอ้ย
โอเคสวย
เราจะยิง
สวยไปไปไปฟ้าใสรีบไปเร็ว ใสรีบไปฟ้าใสรีบไป
ว้าย ว้าย
ไม่ต้องกรีดรีบไปก่อนรีบไปก่อน
โอ้ยเขาแหลกโอ้ยเขาแหลกเขาแหลกเขาแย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 ก
อุ้ยอย่าเพิ่งแหลกเขาไม่แหลกนะ
โอ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองเหลือเกิน
ข้างล่างข้างล่างใครวะน่ะ
ยิงเลยเรายิงระยะไกลไม่ได้
แตก โอเคเดี๋ยวเรายิงเธอยิงระยะใกล้เรายิงระยะไกล โอเคไหม
ไหนคนน่ะไม่เห็นมีเลย
ข้างล่างครับข้างล่าง
มันอยู่ในนี้เหรอ โอเคมันจะไม่ระวังนะ
แตก แล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหน
โอ้ย นี่คือชุดเท่ของเธอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่เท่เหรอ
ทำไมเราเห็นมันเป็นชุดแบบว่ากางเกงปกติแล้วก็
นั่นแหละ
เสื้อ
ชุดนี้แหละเท่สุด
โอ้ยคนโอ้ว้าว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 ห้ามตาย เธอย้ำไว้ตรงนี้เลยห้ามตายเด็ดขาด อุ้ยเว้ยอ่ะ
เกือบ มันน่าจะปามาอีกนะ
ไม่พูดแล้ว เราไม่พูดแล้วเราจะตั้งใจเล่นเพื่อได้ที่หนึ่งมาให้ได้
อู้
ว้ายมันมีอ่ะมันมีวงอะไรก็ไม่รู้ว่าเราไม่เห็นมีเลยเราไม่
อู้ มันโกงมันโกง
โอ๊ย แหลก
แตกหมดเต้
เย้เก่งจังเลย
เฮ้ยอย่าชมดิเราเขินนะฟ้าใส เราแบบว่าฟ้าใสโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
เราอยากเปิดร้านเบเกอรี่
เฮ้ยชอบทำขนมเหรอ
ใช่เราชอบทำขนมเราเคยซื้อแพนเค้กสำเร็จรูปมาทำ
นี่
ปรากฏว่า ครั้งแรกไม่ ครั้งต่อไป ก็ไม่
เอา ไม่ต้องทำแล้ว
ไม่
เมื่อยไปทำอะไรมา
ก็เล่นกับเธอนี่ไง
เดี๋ยว <laughs> เล่นกับเราแป๊บเดียวเมื่อยแล้วเหรอ แล้วฟ้าใสชอบวิชาไหนอ่ะ
คณิต
เฮ้ย
คณิตแล้วก็ศิลปะแล้วก็พละ
เฮ้ยหลายวิชาว่ะเอาวิชาไหนก่อน คณิตเรียนเรื่องอะไร
ไม่รู้
เอา
เราจำไม่ได้
ได้เรียนเรื่องบวกลบไหม
บวกลบเราเรียนแล้วเราเรียนตั้งนานแล้ว
แบบว่าคณิตได้เรียนเรื่องบวกลบแล้วถ้าอยากได้เธอมาคบต้องทำยังไง
ต้องทำใจซะ
เอ้า
อย่าบีบเต้ทุกคนรู้
ไปไปไปเมารถ
เอาเนี่ยทำไมอ่ะ
เราจำได้แค่นี้อ่ะ
เราแบบว่าถ้าตกใจอะไรจริงๆเราจะพูดว่าหน้าทิ่มในชีวิตจริงอะนะ
หน้าทิ่มอ่ะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ฟ้าใสไม่มีเพลงมาร้องบ้างเหรอ
ตึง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  ร้องได้แค่นี้แหละ
เฮ้ย ยิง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 
อุ้ย
หน้าทิ่มหน้าทิ่ม
ทำไมไม่บอกเรา ว่ามีคนอ่ะเราตกใจหมดเลยมีวงด้วยอ่ะเธอไม่มีวงบ้างเหรอ
เฮ้ยมันหมอบเฮ้ยเราก็มีวงแต่เราไม่ชอบใช้มันขี้โกง
โอ๊ยโอ๊ยพี่ทำไมต้องลงมาอาต้องทำยังไงอ่ะ
อุ้ย ต้องตั้งไอวอไงต้องตั้งไอวอ
อุ้ยต้องทำยัง ไม่มีไอ้วัวเด้ไม่งั้นเราก็ตั้งเราไม่ได้โง่ขนาดเด้
โอเค
ไม่เราอยากไปชูบ้านี่แหละตายไปเลยไม่เป็นไรเราไม่อยากอยู่คนเดียว
บึ้ม เอาโอเคไม่เป็นไร อยากได้ยินฟ้าใสร้องเพลงขอสักเพลง ก่อนไป
อืม อืมต่อมาเซยูปันเย่เย่เจ เย่ ตุ๊ตุนนาริคามาตุ๊ตุนนาริซูซีตุ๊ตุนนะ เลยกาเลยยาเลยเก๋ๆแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอเคจ้าฝันดีจ้า โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ